CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch five Shop สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch five กับรายการ Catch five ไอ ที มาพบกับผมก๊อฟ Catch five ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้าน ไอ ที สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน ไอ ที ใกล้ตัวครับ กับวิธีการทดสอบความเข้าใจบทเรียนอัตโนมัติด้วย NotebookLM นะครับต้องบอกฟังก์ชัน เอ ไอ ที่เน้นการศึกษาเนี่ยต้องบอกว่าหนึ่งในนั้นก็คือ NotebookLM ที่เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้เลย เพราะว่าเราสามารถสรุปข้อมูลนะครับเป็นบทเรียนได้ในผ่านตัวของ NotebookLM ใช่ไหมครับ นอกจากนั้นเราทำเป็นพอดแคสต์ฟังได้ง่ายๆนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่พี่ก๊อฟอยากจะแนะนำวันนี้ก็คือ สามารถสร้างแบบทดสอบนะครับเพื่อทดสอบความเข้าใจของเราได้ง่ายๆครับ ซึ่งอันนี้เหมาะทั้งเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือครูอาจารย์นะครับ ซึ่งตรงนี้นำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ เป็น guide idea ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการสร้างแบบทดสอบใน NotebookLM กันครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการทดสอบความเข้าใจบทเรียนอัตโนมัติด้วย NotebookLM นะครับ เหมาะมากสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับที่กำลังเตรียมตัวสอบนะครับ หรือครูอาจารย์นะครับต้องการทบทวนบทเรียนนะครับ ก็คือเราสามารถนำตัวทดแบบทดสอบเนี่ยมาทบทวนเราได้นะครับว่าเอ้ยเราเข้าใจถูกต้องหรือเปล่านะครับ เราก็สามารถทำได้และยิ่งเหมาะกับครูประเทศไทยเลย เพราะว่าบางท่านบางอาจารย์เนี่ยนะครับต้องสอนทุกวิชาเนี่ยเราอาจจะไม่คล่องวิชานี้นะก็คือเอาบทเรียนเนี่ยมาใส่ลงไป แล้วก็ทำการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ทำแบบทดสอบให้ตัวเอง ก็เป็น guideline แบบทดสอบในอนาคตเกิดจะไปทดสอบนักเรียนนักศึกษา ก็เป็น guideline ได้นะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าพี่ก๊อฟขอทำผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะก็คือผ่านเว็บไซต์นะครับ ในตัวของสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันก็คือไปโหลดแอปพลิเคชัน NotebookLM มาใช้งานได้เลยฟรีนะย้ำก็คือฟรีนะครับเอาละก็เริ่มต้นนะครับขอมาที่ Google Chrome ก่อนนะครับมาที่แอปนะครับตรงนี้นะครับแอปนะครับแล้วก็เลือกหัวข้อ NotebookLM นะตรงนี้นะครับอยู่ด้านล่างเห็นไหม NotebookLM นะครับกดเข้าไปนะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาหัวข้อคำว่าสร้างโน้ตบุ๊กครับสร้างโน้ตบุ๊กใหม่นะครับตรงนี้นะครับ ก็ให้เรานะครับนำแหล่งข้อมูลก็คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสื่อที่เป็น พี ดี เอฟ นะครับก็คือบทเรียนที่เป็น พี ดี เอฟ ก็ได้ หรือจะเป็นลิงก์ข้อมูลต่างๆนะครับหรือ YouTube ก็ได้หรือข้อความใส่ลงไปเพื่อเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อมูลหลักนะครับในการที่เราจะเรียนรู้แล้วก็ทำแบบทดสอบนะยกตัวอย่างอย่างเช่นพี่ก๊อฟต้องการเอาตรงนี้เอาคลิปตรงนี้มาใส่คัดลอกนะครับเอาคลิปแบบนี้เลยง่ายๆเลย ใส่ลงไปคำว่า YouTube ใส่ลงไปนะครับแล้วก็แทรกลงไป ระบบของ NotebookLM เนี่ยจะประมวลผลเป็น เอ ไอ นะครับในการสรุปข้อมูลนะครับมาสรุปข้อมูลเสร็จเนี่ยพี่ก๊อฟเคยแนะนำแล้วว่ามันสามารถสร้างเป็นบทความก็ได้นะครับถอดเป็นไฟล์เสียงก็ได้ แต่ที่พิเศษขึ้นมาตรงนี้ครับแบบทดสอบนะครับในส่วนของแบบทดสอบเนี่ยเขาบอกว่าสร้างแบบทดสอบแบบ Interactive นะครับด้วยระบบ เอ ไอ ที่อ้างอิงตามแหล่งข้อมูลของคุณนะครับก็คือหมายความว่ามันจะอ้างอิงจากแหล่งข้อมูลที่เราสร้างขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยครับ เมื่อเรากดสร้างนะครับ ระบบจะทำการดูในส่วนของข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็จะสร้างแบบทดสอบให้เรานะครับทำให้เราใช้งานได้ง่ายนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับนักเรียนศึกษาครูอาจารย์ที่ต้องการเอาข้อมูลนะครับที่เรียนศึกษาอยู่นะครับมาใส่กับตัว NotebookLM แล้วก็สร้างแบบทดสอบมาเพื่อทดสอบความรู้ของเราว่าเอ้ยเราเข้าใจดีหรือยังนะครับ อันนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกดเข้าไปดูนะครับปึ๊บนะครับ นี่ก็จะมีบอกนะครับว่าแบบทดสอบนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งถึงหกนะครับ ก็คือจะมีหกนะครับครับแบบทดสอบนะครับในการทดสอบข้อมูลของเรานะครับอ่ะทดสอบแรกครับ จากวิดีโอการเปิดใช้งาน OK Google Assistant ใน Google Map มีประโยชน์หลักอย่างไรนะครับ เพื่อให้แอปพลิเคชันเล่นเพลงโปรดโดยอัตโนมัติเมื่อเริ่มเดินทางนะครับ อันนี้ไม่ใช่แน่ๆเพื่อให้แอปพลิเคชันแจ้งเตือนด้วยเสียงเฉพาะเมื่อจำเป็นต้องเลี้ยวเท่านั้น อ่านี้ก็ไม่ใช่เหมือนกัน เพื่อเปลี่ยนสถานที่หรือค้นหาสถานที่ใหม่โดยที่ไม่ต้องใช้มือสัมผัสโทรศัพท์ อันนี้ใช่แน่ๆนะครับอ่ะเพื่อบังคับให้แผนที่หันไปทางทิศเหนือตลอดเวลาอ่ะเราเลือกอันนี้ปุ๊บนะครับ เห็นไหมกดถูกก็จะมีสีเขียวเห็นไหมนะครับ มีคำอธิบายด้วยอ่ะนี่เห็นไหมเขาจะอธิบายให้เราฟังเลยเห็นไหมง่ายๆเลยก็คืออันนี้ช่วยทบทวนทบทวนให้เราอ่ะกดถัดไปก่อนปุ๊บนะนะครับ อันนี้ในการตั้งค่าเลือกเส้นทางนะครับอ่ะสมมติว่าอ่านอะไรเรียบร้อยนะครับ เราก็กดไปเลย สมมติว่ากดผิดเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวลองกดผิดดิอ่ะเนี่ยยังไม่ใช่เห็นไหมครับ ก็จะบอกข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็อธิบายเพิ่ม อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เราสามารถสร้างแบบทดสอบง่ายๆนะครับ แล้วก็ทำให้เราทบทวนตัวเองได้ด้วยนะครับ อันนี้เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษา และครูอาจารย์ที่ต้องการทบทวนตัวเอง หรือเอาเป็น guide idea ได้นะครับ ก็คืออาจจะเป็น guide idea ว่าเฮ้ยเราจะตั้งคำถามแบบทดสอบอะไรให้นักเรียนนักศึกษาที่เราสอนอยู่นะครับ ก็สามารถใช้ NotebookLM เนี่ยเป็นตัวช่วยได้ง่ายๆครับ และนี่ก็คือการใช้งาน NotebookLM ที่ช่วยในการใช้งานในชีวิตประจำวันที่ดีขึ้นนะครับ ใครที่ยังไม่เคยใช้งานนะครับ แล้วต้องการไปเน้นเรื่องการเรียนการศึกษาครับ ก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ แต่ก่อนจะจากกันไปครับขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตและอุปกรณ์ gadget ต่างๆนะครับที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับ หากใครสนใจนะครับสามารถไปดูรายละเอียดด้านล่างได้ครับ ก็คือกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ทุกคำสั่งซื้อจะเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับทำให้ช่องนะครับผลิตคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก่อนจะจากกันไปครับขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป และที่สำคัญก็คือกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch ไฟว์ ครับ